ปี สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งปีที่โลกแห่งยนตรกรรมต้องจับตามอง เพราะ Corvette Stingray กลับมาอีกครั้งในรูปโฉมใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความดุดัน ความล้ำสมัยและสมรรถนะที่เกินความคาดหมายรถสปอร์ตในตำนานคันนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็น Corvette เอาไว้ครบถ้วนแต่ในขณะเดียวกันก็ยกระดับเทคโนโลยีการออกแบบและขุมพลังให้ก้าวล้ำกว่าที่เมื่ออมองจากภายนอก Corvette Stingray สองพันยี่สิบหก สะกดทุกสายตาด้วยเส้นสายตัวถังที่คมเข้มและทรงพลัง การออกแบบยังคงเอกลักษณ์เครื่องยนต์วางกลาง แต่ได้รับการปรับให้สมดุลมากขึ้น ตัวถังทำจากอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ช่วยลดน้ำหนักแต่เพิ่มความแข็งแรง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมทรงตาเหยี่ยวเสริมด้วยกันชนหน้าที่ออกแบบให้มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์และลดแรงต้านลม เส้นคาดกลางฝากระโปรงและกระจังหน้าทรงต่ำให้ความรู้สึกถึงความเร็วตั้งแต่ยังไม่เหยียบคันเร่ง ด้านข้างของตัวรถมีช่องดักอากาศแบบ Aerodynamics ที่ช่วยควบคุมการไหลของลมไปยังเครื่องยนต์กลางลำ ด้านหลังตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดสองฝั่งที่ดีไซน์ใหม่คล้ายปีกของเหยี่ยว พร้อมท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่กลางกันชนหลังที่ส่งเสียงคำรามทรงพลังทุกครั้งที่สตาร์ทรถสีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายมากกว่า สิบ สีตั้งแต่สีแดง Torch Red ที่เป็นสัญลักษณ์ของความแรงสีเงิน Hypersonic Grey ไปจนถึงสีฟ้า Rapid Blue ที่สะท้อนความทันสมัยและสีดำ Carbon Flat ที่เพิ่มความหรูหราแบบสปอร์ตสุดคลาสสิก ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลวดลายใหม่เพิ่มความดุดันส่วนเบรกคาลิเปอร์สามารถเลือกสีได้ตามความต้องการ ช่วยให้ Corvette Stingray สองพันยี่สิบหก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในทุกมุมมองเมื่อพูดถึงสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Corvette Stingray ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร แอล ที สอง ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ฟุตเมื่อเลือกแพ็กเกจ แซด ห้าสิบเอ็ด จะเพิ่มพลังสูงสุดเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าพร้อมระบบระบายความร้อนแบบพิเศษและท่อไอเสียประสิทธิภาพสูง สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สองจุดแปด วินาทีเท่านั้น ซึ่งเร็วกว่า Corvette รุ่นก่อนหน้าเล็กน้อยระบบเกียร์ Dual Clutch แปด สปีดถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยให้การขับขี่ทั้งในสนามแข่งและบนท้องถนนจริงเต็มไปด้วยความมั่นใจและเสถียรภาพระบบกันสะเทือน Magnetic Ride Control รุ่นล่าสุดถูกนำมาใช้เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลเมื่อวิ่งทางไกล และแข็งแกร่งขึ้นทันทีเมื่อเข้าโหมดสปอร์ต การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำตอบสนองไวทำให้การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจและสนุกสนาน Corvette Stingray ยังใช้ระบบเบรก Brembo ที่มีสมรรถนะสูงและมีระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยและสมดุลในทุกความเร็วภายในห้องโดยสารของ Corvette Stingray สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค ตั้งแต่ประตูเปิดแบบ low profile ที่นำคุณเข้าสู่ห้องโดยสารสไตล์นักบิน คอนโซลกลางถูกออกแบบให้หันเข้าหาผู้ขับ เพิ่มความรู้สึกถึงการควบคุมในทุกจังหวะ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้นัปป้าคุณภาพสูงพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ มีให้เลือกแบบ จี ที หนึ่ง จี ที สอง และ Competition Sport ตามสไตล์การขับขี่หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดการขับ ส่วนหน้าจอสัมผัสกลางขนาด แปด นิ้วรองรับระบบ Infotainment Chevrolet Infotainment สี่จุดศูนย์ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Bose Performance Series สิบสี่ ลำโพงให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต ระบบนำทาง จี พี เอส แบบ สาม ดี ทำงานร่วมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการขับขี่ในเมืองที่จราจรหนาแน่น ภายในยังมีไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้มากกว่า ยี่สิบ เฉดเพิ่มบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน นอกจากนี้ Corvette Stingray สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับระยะ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Alert ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และกล้องตรวจจับรอบคันเพื่อช่วยจอดรถอัตโนมัติ นับได้ว่ารถสปอร์ตคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ความแรง แต่ยังให้ความปลอดภัยในทุกการเดินทางในด้านราคา Corvette Stingray สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในสหรัฐอเมริกาที่ราวๆ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจแตะถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์เมื่อเลือกแพ็กเกจ แซด ห้าสิบเอ็ด และอุปกรณ์เสริมเต็มรูปแบบหากนำเข้ามาจำหน่ายในไทยราคาจะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับอัตราภาษีนำเข้าและอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่ม ถึงแม้จะมีราคาสูง แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือว่าเป็น Supercar ราคาคุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก Corvette Stingray สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสปอร์ตสำหรับคนรักความเร็ว แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบระหว่างพละกำลัง ความแม่นยำและความหรูหราทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกจนถึงเสียงเครื่องยนต์ ถูกออกแบบมาเพื่อปลุกความเร้าใจในจิตวิญญาณของผู้ขับ มันคือการผสมผสานระหว่างศิลปะและวิศวกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Chevrolet และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าตำนานของ Corvette ยังไม่จางหายไปไหนแต่กลับแข็งแกร่งและงดงามกว่าเดิมในปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นหากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ให้ความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว สองพันยี่สิบหก Corvette Stingray คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดมันไม่ได้เป็นเพียงรถที่ขับได้ แต่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่คุณเหยียบคันเร่ง และทุกสายตาที่มองตามจะรู้ทันทีว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อโดดเด่นเหนือใคร